สวัสดีจ้าวันนี้มาพบกับช่อง Nuchy Sweden อีกแล้วค่ะวันนี้ Nuchy จะพาเข้าป่าเด้อจ้าเข้าป่าหาเห็ดเด้อค่ะ โอ้ยว่าแล้วก็เจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะเห็ดอะไรมาดูกันจ้า นี่จ้าเห็ด นี่จ้า เห็ด Kantarell เด้อจ้าพี่น้อง อย่างสวยเลยจ้า นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะนี่ เห็นปะ ดอกอย่างใหญ่ นี่จ้ะ เละหมดแล้ว นี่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  นี่จ้ะเห็ดเหลืองเด้อค่ะ เห็ดเหลืองเนาะค่ะกำลังออกดอกเลยค่ะ นี่ เห็ด เห็ดเหลือง ยังเยอะเลยค่ะนี่ นี่นี่ แกมาดูไอ้กันนี่นะ ปาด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  เต็มเลยจ้า เต็มเลยค่ะนี่นี่นี่ นี่ก็มีจ้ะ นี่นะคะ เหลืองเต็มเลยค่ะพี่น้องขอเก็บก่อนเด้อค่ะ ปาด ดอกนี่ดอกยังใหญ่จ้ะ ใหญ่ถู ปุ่นอะ ดอกใหญ่ๆดกมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่น้อง อร่อยมากเลยค่ะไป ไปจิ้มกับพริกเกลือเนาะ คลุกคลุกกับพริกเกลือเด้ออร่อยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บขนาด ได้เวลากลับบ้านแล้วถึงบ้านแล้วจ้าพี่น้อง นั่งรถไปหาเห็ดเด้อนี่ <laughs> Sweet home นี่เด้อจ้าพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด นี่เด้อจ้า ทำความสะอาดเห็ดค่ะพี่น้อง นี่เด้อค่ะ
Här är vi.
แตกแตก
En tapia.
พอได้อยู่ค่ะ นิดหน่อยเนาะ
Oj, vad hände här? Mm.
นี่ละค่ะได้มาแค่นี้ละจ้าพี่น้อง วันนี้เนาะ สามสิบนาทีค่ะ